สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาต้มมาม่าเกาหลีกัน นี่ กบก็กินกับกิมจินะทุกคนอันนี้กิมจิ fresh ก็คือไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ กบก็จะถ้าเป็นอันนี้คุณสามีกบกินอันนี้นี่ค่ะ กิมจิของกบ กบกินกิมจิอันนี้คุณสามีกบกินกิมจินี่กบก็จะต้มใส่ไข่ตอนนี้กบได้ทำการต้มน้ำ2หม้อเลยนะคะทำทีเดียว2เตานะคะ ทุกคน กบอันนี้กบทำวิธีของกบนะคะกบทำแบบนี้มันง่ายๆก็คือกบจะ เอามา2ห่อนี่มาม่าของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้กบจะทำในแบบของกบเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าจริงๆแล้วจะไป ต้มในหม้อใส่เครื่องในหม้อเลยก็ได้แต่สามีกบเป็นคนที่ คล้ายๆนาง จะมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร นางจะมีความรู้สึกว่าถ้าเราใส่ลงไปในหม้อ บางครั้งน้ำมันเยอะ นางจะรู้สึกว่ารสชาติไม่อะไรอะไม่เข้มข้น กบก็จะใช้แบบนี้อันนี้กบทำแบบนี้นะทุกคน หมายความว่ายังไงกบแบบก็คือ ประมาณโอ้ขอโทษค่ะคุณอำนาจ <laughs> ขอโทษนะคะทุกคนก็คือใส่เครื่องลงไปในถ้วยนี้เลยนะทุกคนรสชาติมันก็จะ เรา control น้ำได้ว่ามันมากมันน้อยสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ไง เราก็จะต้ม2ห่อ ในซองมันก็จะมีเครื่องปรุงแล้วก็ เครื่องปรุงแล้วก็ อะไรนะ เครื่องแบบมีนี่ค่ะมีแบบ ผักอบแห้ง น้ำร้อนแล้วก็ใส่เส้น สามีกบอ่ะมักจะจำอะไรไม่ค่อยได้ทุกคนอันนี้กบก็จะใส่ในนี้เลยนะ นางจำไม่ได้แม้กระทั่งว่า นางพูดอะไรกับกบ <laughs> โอเคแล้วกบก็จะปล่อยให้สุกประมาณนึงแล้วก็จะเอาไข่ลงไปนะนี่ค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้กบก็จะพลิกด้าน ชุบ แล้วกบก็จะอันนี้กบบอกว่ากบทำไม่กบทำแบบนี้นะทุกคนแต่กบไม่รู้ว่าคนอื่นทำเหมือนกบหรือเปล่านะ กบก็จะตอกไข่ลงไป นี่ กบก็จะทำเหมือนกัน2หม้อเลยนะทุกคน ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนเลย แล้วกบเราก็จะรอให้ไข่สุกกับเส้นสุกก็พอดี นะคะ ขนาดสามีกบยังบอกว่าฉันก็เพิ่งเคยเห็นมันก็เพราะว่าส่วนมากเขา เวลากบทำใช่ไหมทุกคนกบก็จะทำให้เขาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะกินข้าวเขาไม่ได้มานั่งดูว่ากบทำแบบไหนเขาก็แอบงงว่ากบว่าหนูทำแบบนี้เหรอ <laughs> เขาก็ทำอีกแบบนึง สุกกบก็จะปิดฝานะคะทุกคน ชุบ เตาเนี่ยจะสุกก่อนนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเตาไอฝั่งนู้นของกบ จะร้อนช้านี่ทุกคนเราจะเอาแบบไข่ไม่ค่อยสุกมาก เส้นก็แบบว่าให้มันหนุบๆนะทุกคนจ๋าไม่ต้องให้มันสุกมาก คือถ้าเปรียบเทียบความสุกก็ประมาณสัก 80% อันนี้ความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะแต่กบมาบอกวิธีว่ากบทำแบบไหนแค่นั้นนะคะทุกคน กบจะเอาไข่แบบไม่ค่อยสุกมาก แล้วก็เส้นแบบให้มันหนุบๆนะทุกคน ตกใจสามีกบช็อกว่ามายืนมองว่าเอ๊ะที่รักจะทำแบบนี้เหรอใช่ฉันทำแบบนี้เอาโอเค แล้วกบก็ทำในมือไม่ถนัด ก็จะเอาเส้นลงไป แบบนี้เรา control น้ำได้ว่าเรามากน้อยแค่ไหน แบบความรู้สึกว่ามันจะ รสชาติมันจะเข้มข้นนะทุกคนแล้วกบก็จะตักไข่ลงไป ชุบ ความจริงนะน่าจะคนนี่คนก่อน นี่ทุกคน ผักมันจะร้อนง่ายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าผักไม่ร้อนนะทุกคนจ๋าเพราะว่าน้ำต้มเนี่ยต้มนูโดลของเราเนี่ยใช้เวลาในการต้มนานอยู่แล้วถูกไหม นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนจ๋าเราจะ top ด้วยกิมจิก็ได้นะ หรือไม่ก็จะเอาไปกินแก้มบนโต๊ะอาหารก็ได้แต่ส่วนมากคนเกาหลีเขาจะไม่ top เนาะเขาจะไปกินแยกอยู่บนโต๊ะอาหารนะคะทุกคนโอเคค่ะของกบก็เสร็จเหมือนกัน กบก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะทุกคน เหมือนกัน อู้ตกทำไข่ของกบแตกไปแล้วค่ะหนึ่งค่ะทุกคน
มาแห้งไหมแห้งบอก
แห้งอันนี้มัน
อ๋อคนละอย่างเนาะ
อ่าฮะ เห็นไหม กินอยู่ของตัวเองเองยังลืม
New style New style New style
นี่ก็คนก่อน เห็นไหมทุกคนมันก็จะ ถ้าเราต้มในหม้อก็ถามว่าต้มได้ไหมก็ต้องกะน้ำให้มันแบบกะน้ำให้มันพอประมาณอะทุกคนไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะรสชาติมันจะไม่ค่อยเข้มข้นนะทุกคน ทุกคนต้องกะน้ำนี่ของกบอู้ของกบ น่ากินมาก
ไหนของกบกันแน่นี่ป่ะ
<laughs> ไหนของกบกันแน่อันไหนก็ได้หนูอันไหนก็ได้โอเคนี่ของหนูหรือไม่ก็ของคุณสาก็ได้ นะคะทุกคน น่ากินมาก กบก็มาแชร์วิธีการต้ม มาม่าเกาหลีในแบบของกบนะคะทุกคนบางคนก็อาจจะไม่ได้ต้มแบบนี้อาจจะต้มลงไปในหม้อเลยก็ได้เหมือนที่สามีของกบทำนะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนเราก็จะกินกับกิมจิค่ะ เอาแบบไหนก็เลือกเอาตามสบายอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวนะคะของ Costco โอเคขอบคุณที่รับชมค่ะไปแล้วจ้า